สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผมจะมาเก็บเมนูที่ผมยังไม่เคยกินมาก่อนนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นเมนูพรีเมียมหน่อยนะครับ ราคาก็เนี่ยสิบห้าบาทนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แรงๆ ข้าวหมูย่างเกลือนะครับผม โอ้โหแบบมันดูเนื้อหมูมันน่าจะชุ่มฉ่ำดีนะครับผม เห็นมันเหลือกล่องเดียวด้วย เดี๋ยวจัดเลยดีกว่าครับ ไป นี่ครับมาแล้วนะครับ ข้าวหมูย่างเกลือนะครับ นี่เห็นไหมโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเล่นเลยดีกว่านะครับ นี่ ค่อยๆเปิดครับผม อืมหอมหมูย่างเห็นไหมครับโอ้โหหมูย่างชิ้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ หอมอ่ะ เดี๋ยวขอลองเลยนะครับ ข้าวหมูย่างเกลือตัวนี้นะ อาจจะเป็นเมนูที่มานานนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้กินนะครับผม ไป ครั้งแรกข้าวหมูย่างเกลือ อื้อหือ หอมกลิ่นย่าง ดีครับดี หวานหวานหน่อยนะครับ ข้าวดีนะครับ ข้าวเป็นเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยนะครับ มันมันไม่เหมือนข้าวญี่ปุ่นมันเป็นเหมือนเม็ดข้าวเป็นกลมๆมันเหมือนผสมข้าวบาเล่นะ หมูนุ่มครับ ดีอร่อยใช้ได้นะครับ หมูค่อนข้างบางครับมันเลยนุ่มนะ กินดีครับกินดีหอมพริกไทยหอมกลิ่นการย่างดีมากหอมย่างถ่านเลย ถ้าไม่ใช่ข้าวบาเล่ก็น่าจะเป็นลูกเดือยครับผมว่าน่าจะเป็นเหมือนข้าวบาเล่นะ เดี๋ยวไป ชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับ สะใจดีเลย อืม รสชาติก็กลางๆครับไม่ได้จัดมาก เห็นพนักงานเขาบอกว่าถ้าโรยพริกผงไปนิดหน่อยเนี่ยจะเพิ่มรสชาติขึ้น ผมก็ว่าธรรมดาก็โอเคอยู่แล้วหรือเราจะเพิ่มเดี๋ยวต้องลองครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่านะครับ ขอแบบรส original กัน แต่หมูเขาชิ้นใหญ่ครับดูดิชิ้นใหญ่มากนะครับ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ กล่องใหญ่พอสมควรนะครับ ได้เยอะนะครับก็สมราคานะครับ ราคาหกสิบเก้าบาทนะครับถือว่า ก็แรงอยู่แต่ว่าคุณภาพก็ดีนะครับ หอม มันของข้าว ดูครับดูแต่ละชิ้นใหญ่มาก ถือว่าเป็นรสชาติค่อนข้างดีครับ ก็เหมือนข้าวหมูย่างไทยนะครับ อยู่ที่ซอสนั่นเองนะครับ โอ้โหจะหมดแล้วครับไวมากของอร่อย อืม ด้านรสชาติผม ก็ให้กลางๆนะครับก็โอเคนะครับใช้ได้ นะครับใครที่เป็นแฟนแบบข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูย่างเนี่ยน่าจะชอบนะเพราะว่าหอมกลิ่นถ่านจริงๆนะ นะครับ ไปสองแผ่นซ้อนกันเจอกันครับผม